สบายดีท่านผู้ชม
มื้อนี้มาปั้นคันหนอง
มากินแล้วซื้อมากินแล้ว
จะเอาหยังลง
หัว
หนองซาก็ปล่อยปลาไดมีปลาได ปานปลาไว้ยามแลงเอามากินนำกันเด้อ ไปถาอาจารย์เพิ่นได้มาปานคันหนอง ดุดคันหนองขึ้นแล้วก็จักได้ฝนตกแล้วก็เจือนเบิด
เอาแล้วน้ำมันมาผูกกู
เอาหยัง
กบเงาแท้เลยมั้ง
ผู้สิมาปลูกใส่ทางหน้าบ่จ๊ะ
แต่มันเงา
ปลูกกอหน่อไม้ใส่พร้อมทางเถอะ กอหน่อไม้ก็บ่ทันงัวบ่ปงซะ ได้สี่กอห้ากอได้สี่ขุมห้าขุมพอละ มันเป็น หน่อก็เอามาแกงกิน <coughs>
เอารักรักมาแล้วรักมาแล้ว แล้วคน เออคักเลยเรามันมากินเนาะ
ปลาเอามาปล่อยสุดก่อนใหญ่เติบเลย พี่น้องปองปาย เมื่อวานนี้เอามาลงอีก ปลารวมมิตร ห้าสิบพันวาน ตาเบิ่งยามแลงจะได้กิน
ป่างมาลงอีกหน่อยห้าสิบพัน
จักโต เดี๋ยวของบ่ซื้อบัดเดียว ใหญ่เติบแล้วโตลงก่อน บ้านไหม รอดแม่กับท่านผู้ชมผู้ฟัง
สุกเอาแล้วมันแต่รอแล้วสุกไม่ใช่
เฮ็ดจะม้อยจะเลย ถ่ายคลิปก็ล่มบ่เก่งดอก เอ้ย ยังบ่มีอุปกรณ์อุปกรณ์มันก็เลยสั่นๆดอก ถ่ายตามธรรมชาติ เอามือจับถ่าย
พี่น้อง มันมีปลาเท่าไหร่เติบไปได้
มันมากินปวก จะเอาปวกในใส่มา
นี่ในงานนะ
หัวมันก็มีหัวปวกแถวนี้ บ่เอามาฟันให้มันกินเนาะ ใหญ่เติบแล้วฟังเสียงจะล้มจะล้ม เฮาก็มีหนองสระคือกันที่จ้างเขาดุด ขึ้นมานี่ก็หกแสน ป้านทั้งเทิงผู้กับป้านขาดแล้วท่านผู้ชม ฝนตกหาเดียวนึงขาดปุด เรียบร้อย ลงมาหนองนี่คือเก่า ปีมานี่สิ ดุดอีก ให้มันเลิกลงกว่าเก่า ให้มันให้มันเลิก ให้มันกว้างไปทางพุ่นให้มันเลิกไปทางหน้าพุ่น มันยังมาเลิก ทางหน้าเนาะหน้าคันมันคือเก่า อย่ามันลุลงห้วย หาปีนี้ยัง บ่มีน้ำหลายปานใด ผลก็แบบนี้แหละ น้ำก็บ่หลายปกติน้ำมันสิเต็มหนอง อันนี้เราบ่ครึ่ง ฝนฟ้าบ่ตกกินให้เห็นหน้าก็ยากปีนี้ <coughs> ขอโทษขออภัยนะเป็นหวัดเป็นไอ
รู้จักมากิน
ที่แท้ บ้านข้อยก็บ่เว้าลาวแล้วเนาะยายเนาะ